สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ มาค่ะ หาแนวกินมากินเป็นหมู่กัน ปาหาหมู่กินอีกละ มื้อนี้ปาได้น้ำพริกสองอย่างค่ะ น้ำพริกปลาป่น น้ำพริกหนุ่มใส่ถั่วเน่านะคะ แล้วก็ถั่วเน่าทอด มีผักเคียงค่ะ ผักเหนาะ ผักแหนม อันนี้เป็นคล้ายๆแกงเลียงค่ะ มี อันนี้เป็นฟักทอง พริกทอด ผักชีลาว มีปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้งที่แบบส่งมาจากทางบ้านเฮาพุ้นล่ะค่ะ ตากแห้ง แล้วปาก็เอามาแช่น้ำ แล้วก็เอามาต้มใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะรู้สึกว่าจะมีปลาหมึกใส่ละ ปลาหมึกหนวดยักษ์ก็มีค่ะ ทั้งสดทั้งแห้ง มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน กินเป็นหมู่กันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ความหวังใหม่นะคะ แดดค่ะ แดดดีดีค่ะ สองสามมื้อมาเนี่ย 2 วัน เมื่อก่อนนี่ครึ้มอยู่ค่ะ ครึ้มหมอก ไคแต่ว่าบ่มีฝนนะคะ กินแกงก่อน เปิดกล้องมาคอแห้ง บ่น้ำกับแกงละ มาเด้อค่ะ แนวกินมากินนำกันค่ะ มีข่าวดีนะคะ สำหรับคนอยู่ต่างประเทศ รู้ข่าวดีแล้วก็พานบ่ค่อยอยากกินข้าวปานใดเนาะค่ะ เป็นอิ่มๆ ประเทศไทยสิได้เปิดเป็นทางการแบบให้เข้าแบบปกติแล้วเนาะค่ะ ถั่วเน่านี่ ซัมเมอร์ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเลยค่ะ ตั้งท่าว่าจะ ก็บ่ได้เชิงว่าตั้งท่าดอกค่ะ แต่ซื้อถั่วมา เพื่อได้เฮ็ดถั่วเน่านะคะ ไปมานั่นนี่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันยังมีถั่วเน่าอยู่ในตู้แข็งไปอยู่นะคะ อังในกระทะที่มีน้ำมันหน่อยๆ น้ำพริกหนุ่มใส่ถั่วเน่า กินผักต้านโรคก่อน ต้านหวัดต้านไข้นะคะ ในแกงนี่ก็สมุนไพรบ้านๆ เฮาล่ะค่ะ สมุนไพรไทยดีมากๆ สร้างภูมิคุ้มกันให้เจ้าของนะคะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ มันก็ติดต่อกันได้ แต่ว่าเราก็ป้องกันตัวเราเอง ทั้งคนไทยหรือว่าคนต่างชาติที่จะไปเมืองไทยเนี่ยค่ะ ก็บ่ได้ถูกกักตัวนะคะ 1 พฤศจิกา อาจจะมีหลายคนซื้อตั๋วนะคะ ก็ขอให้กลับบ้านปลอดภัยเนาะค่ะ เฮาก็กักตัวเฮาเอาละ ญาติพี่น้องสิเพิ่นจะได้ปลอดภัยเนาะค่ะ เชื้อโรคมันอยู่รอบตัว มันอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ มันอยู่ทุกที่ในโลก เฮาก็รักษาตัวเฮาเอง รักษาด้วยการระยะห่างเนาะค่ะ รับวัคซีนมาแล้วก็บ่แม่นว่าบ่ได้ระวังเลย รับมาแล้วตั้งวงกินข้าวกินดื่มด้วยกันกะ อันนั้นกะแล้วแต่การพิจารณาของเจ้าของนะคะ รักตัวเองกะต้องรู้จักดูแลตัวเองนะคะ แต่บางทีเฮาคิดว่าเฮาดูแลตัวเองสุดๆ แล้ว บางทีมันก็เกิดค่ะ มันก็อยู่ที่ภูมิคุ้มกันเฮาเนาะค่ะ ถ้าไม่เปิดประเทศเลย คนทำมาหากินก็สิยากเนาะค่ะ คนก็ต้องทำงาน อยู่นี่ วันมีแต่ป้าใส่แมสคนเดียวค่ะ ขึ้นรถบัสรถไฟนี่ลางเทื่อก็เขิน <laughs> มีแต่เราอะเป็นตัวแปลกอยู่คนเดียว ปกติป้าจะเฮ็ดไปตามเพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดไปตามกฎตามเนี่ยว่า แต่พอเข้าไปในบางกลุ่มในบางหยังก็มีลางคนอยู่ค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นญี่ปุ่นหรือจีนไปจั่งซั้นนะคะ ไทยจั่งซี้ค่ะ ที่ใส่แมสกันอยู่ แต่บ้านเฮาก็ต้องใส่ด้วยจั่งใดเนาะค่ะ ทางที่ดี ทำมาหากินปกติแล้วก็มีเงินมาซื้อแนวกินแนวอยู่ ซื้อยาวิตามินเนาะค่ะ ทำให้ตัวเองแข็งแรง ถ้าบ่มีเงินมันก็ร่างกายมันก็สิบ่แข็งแรงได้เนาะค่ะ พักคำหนึ่งนะ ป่วยเล้งลวกค่ะ ผักขม ป้าก็นั่งกินข้าวมันน่องมันแน่งของป้าอยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ คนอื่นเขาก็มีภาระหน้าที่ น้ำพริก แซ่บไปค่ะ ปลาสร้อย มะม่วง เปรี้ยวๆ ค่ะ ผักซื้อมาบ่กี่อย่างก็กินบ่ทันค่ะ น้ำพริก แนวได้กินผักหลายนะคะ น้องหมาปลาละเมอล่ะ ไปก็สิไปกักตัวจักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ประมาณ แล้วก็สิอยู่บ้านอยู่สวนนะคะ ก็สิบ่ได้ไปเที่ยว คือจั่งปกติที่ไปนะคะ ปกติที่ไปก็คือไปเที่ยวไปกินนั่นกินนี่ แต่ว่าเทื่อนี้อาจจะเที่ยวหลายบ่ได้ อาจจะเที่ยวบ้าง เลือกสถานที่ เลือกที่ไปนะคะ ก็ย้านคือกัน ย้านโรคภัยที่แบบว่ามันกลายพันธุ์นะคะ คนอยู่นี่บ่ได้รับวัคซีนซุคนนะคะ เพราะว่าก็จะมีคนที่เขาไม่รับวัคซีน ก็คือวัคซีนอะไรเขาก็จะไม่รับ ก็คือไม่รับสักอย่างเลย ก็มีค่ะ ซึ่งการรับวัคซีนหรือบ่รับเนี่ย โอ้ย เห็นอิหยังดำๆ ปาคิดว่าปาย้านคือก้อนหินนะ ปาก็เอาออก ระวังฟันเจ้าของนะคะช่วงนี้ เขาไม่รับวัคซีนก็คือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ก็คือเป็นสิทธิของเขาเลย ถ้าคนที่รับวัคซีนก็คือ แค่รู้ว่าเจ้าของปลอดภัยเท่านั้นค่ะ ก็บ่ต้องย้านผู้ใดแล้ว หมายถึงว่าบ่ต้องย้านติดจากผู้ใดแล้ว ผู้ใดจะรับก็รับไปจั่งซี้เนาะค่ะ ผู้ใดบ่รับก็บ่รับเนาะค่ะ อยู่ทางนี้ก็คือแบบนี้เลย บังคับกันไม่ได้ ชีวิตเขานะคะ คือจั่งลูกเขาเนี่ย บ่แม่น 18 ปีนี่ บอกบ่ได้เด้ คืออายุน้อย อายุ 15 16 เนี่ย ต่ำกว่านั้น เขาก็เป็นโตของโตเขาเองแล้ว เราบ่สามารถไปบอกเขานั่นนี่หลายอย่างนะคะ แค่จะบอกจะสอนเนี่ยค่ะ ยังยากอยู่ เพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของเขานะคะ เขาดูแลตัวเองเก่งค่ะ เด็กน้อยทางนี้ คนไทยมาอยู่ทางนี้คือกัน ก็ดูแลตัวเองได้เก่งคือกัน บ่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้ชายมาอยู่นี่ค่ะ คนไทยเฮาเนี่ย เพิ่นก็แต่งงานกับผู้หญิงไทยเด้อค่ะ ก็บ่ได้แต่งงานกับผู้หญิงฝรั่งเสมอไปเนาะค่ะ อยู่เป็นครอบครัวไทยก็เป็นตาฮักเด้อค่ะ เว้าภาษาเดียวกันเนาะ ฮ้ายกัน ฮ้ายกันได้ ไม่ต้องแปล ถ้าแต่งกับต่างชาติเนี่ย มันสิฮ้ายกันบ่ได้คักเลยค่ะ มันบ่เข้าใจกันเนาะ เอาป่นบักม่วงปลาแซ่บ ป่นบักม่วงใส่ เนี่ย ปลาป่น ลูกหลาปลามาแล้ว กินกับอะไรดีเนี่ย ปลาจ่อมไม่ได้ทำอีกแล้ว กัดแทบไม่ได้ ต้องเอามีดปาดนะคะ ใส่ตำส้มอะค่ะ หึ่นๆ รสชาติมันก็สิบ่คืออิหยังนะคะ มันก็สิไปเทียบกับอิหยังบ่ได้อันเนี้ย ถั่วเหลืองอะเนาะ <coughs> ผ่านการต้ม ผ่านการหมัก แล้วก็เอามาทอด มันหอมค่ะ มันชื่อว่าถั่วเน่าเฉยๆ แต่มันไม่ได้เหม็น <laughs> บ่ได้เหม็นคือปลาแดก บ่ได้มีกลิ่นคือเต้าเจี้ยว น้องหมาเปลี่ยนหม่องนอนค่ะ ย้ายจากตรงโน้นมาตรงนี้ นอนหลายหม่องคือแม่ค่ะ เราสงสัยก้อนนี้มันคือก้อนอิหยัง อยู่ในน้ำพริกนะคะ น้ำพริกมันเป็นน้ำพริกสำเร็จเนาะ ปลาป่น ป้าอิมเอ็มบอกว่าให้ปลูกหมากทองเท่งอีกหลายๆ นะคะ ปลูกอีก เพราะว่ามันเห็นผลแล้วว่ามันเป็นหน่วยนะคะ เฮาปลูกข้างนอกแล้วพอหนาวเนี่ยเฮาย้ายเข้ามาในบ้าน เป็นหน่วยใหญ่ให้ได้กินอยู่ ถ้าปาไปเมืองไทยเนาะ ปาก็สิบ่ได้กลับมาทันได้ปลูก นอกจากว่าจะหว่านคนที่บ้าน เพิ่นคือสิบ่ได้มาปลูกให้นะคะ เพิ่นบ่ได้จับดินเกี่ยวกับการปลูกต้นพืชต้นหยัง ยกเว้นว่าซื้อดอกไม้มาลง แล้วก็สิขุดดินค่ะ แต่ว่าช่วงปี 2 ปีนี้บ่ได้ปลูกดอกไม้เลยค่ะ ซ่อมนั่นซ่อมนี่อยู่บ้านนะคะ อาหารกินหมดมื้อไปอีกแล้ว ผู้ใดจองตั๋วแล้ว คอมเมนต์ไว้นะคะ ความหวังใหม่ <coughs> ให้ได้กลับแน่เนาะ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้กลับ 3 ปีแล้วแหม ยุโรปอเมริการับวัคซีน อยู่ในขั้นปลอดภัย แป๊บเดียวเนาะค่ะ มันเป็นโรคระบาดแหม เฮ็ดจั่งใดได้ แต่ว่าชีวิตเราก็ต้องใช้ไปปกติเนาะค่ะ ถ้าเราบ่แข็งแรง มันก็ร่างกายเราสู้บ่ได้เองเนาะค่ะ มันเป็นที่ร่างกายเราบ่ทนเอง คือจั่งคนนั้นอายุบ่หลายเด้อค่ะ บ่น่าจะหลายที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ปาบ่รู้จักเพิ่นดอก แต่ว่าอยู่ในข่าวนะคะ เพิ่นเสียชีวิต ทั้งรับวัคซีน ทั้งติดโควิด วัคซีนสองเข็มนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าคนจะเป็นก็คือ มันบ่ได้โทษกันดอกค่ะ เพราะเชื้อโรคมันทำร้าย เชื้อโรคทำลายมนุษย์ค่ะ แต่ว่า <coughs> มนุษย์อย่าทำลายกันก็พอนะคะเนาะ สัจธรรมของชีวิตเนี่ย คนเฮาเกิดมา ใต้ฟ้า <coughs> ถูกกำหนดมาแล้ว จั่งใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ <coughs> แต่ว่าถ้าไปเมืองไทยแล้วก็จะไม่ได้อัปเดตนะคะ เพราะว่าอยู่ทางนี้ถือว่าใช้ชีวิตปกตินะคะ ปกติก็คือใช้ชีวิตแบบที่เห็นอยู่ในคลิปนะคะ แล้วก็ทำคลิปหาหมู่กินข้าวนะคะ โดยเฉพาะคนต่างแดนนี่ก็จะไม่ได้ไปลันล้าเหมือนอยู่เมืองไทยได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่หาญาติหาพี่น้องนะคะ ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่ <laughs> ทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้าน มันบ่ได้แบบชิลคืออยู่เมืองไทยหรอกค่ะ อยู่ทางนี้ก็สิใช้ชีวิตแบบ ลางคนก็สิอยู่เงียบๆ เหงาๆ มากกว่า คือจั่งปาคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าไปเมืองไทยแล้วก็ปาก็สิได้มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ยามใด แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพเนาะค่ะ ร่างกายเรา รักษาตัวเราเองเนาะค่ะ ระวังรักษาตัวเราเองให้ปลอดภัย แล้วเราจะรอดพ้นจากยุคโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ดูกันยาวๆ นะคะ ชีวิตบ่แน่นอนเลยค่ะ มาเห็นช่วงโควิดนี่ค่ะ บ่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ บ่ว่าจะเป็นชีวิตความปลอดภัยในหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ในโลกอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ก็น่ากลัวนะคะเนาะ ค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ขอให้ปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีอันตรายทั้งปวงนะคะ ทำสิ่งดีแล้วก็อธิษฐานถึงนางฟ้า ถึงศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลตัวเฮานะคะ เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่ามีเนาะค่ะ เราก็จะได้สื่อสารถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเรา แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ความเชื่อ จั่งปานี่ คันไปสถานที่ใดที่เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์นี่ บ่ได้ขอเงินขอทองดอกค่ะ เงินทองนี่ มันเป็นสิ่งที่ต้องจับต้อง ที่ต้องได้เห็น ที่ต้องได้ใช้อีหลีเนาะค่ะ แล้วก็ปาก็ต้องไปลงทุนเฮ็ดงานเนาะค่ะ <laughs> ลงทุน ลงแฮงเฮ็ดงาน ได้อีหลีค่ะ เงินนี่คันเฮ็ดงาน แต่ว่าถ้าจะโชคลาภลอยนี่ มันเป็นความเชื่อของปาว่าปาได้ยากนะคะ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยต้องทำงาน คิดว่าทำงานอย่างเดียวคือได้แน่นอนนะคะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ ขอให้ครอบครัวอยู่ดีปลอดภัย ขอให้บ่เกิดโรคเกิดภัย ขอให้เจอแต่มิตรที่ดีๆ คนดีๆ คนที่บ่ดีก็ขอให้ได้เฟดออกไป หรือว่าหลุดออกไปจากในชีวิต อย่าได้ให้อยู่โดนเนาะค่ะ ถ้าเขาดี ขอให้เขาอยู่ในชีวิต ให้เขามาเจอกับเฮานะคะ อันนั้นคือสิ่งที่ปาขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่เคยขอเงิน บ่เคยขอถืกหวยรวยเบอร์จักเทื่อ แล้วก็ที่สำคัญบ่ได้ซื้อนำเนาะค่ะ ก็เลยจักสิอธิษฐานไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ว่าให้ได้ให้นี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่เคยลองเลยค่ะ บ่เคยลองขอเงินจากแบบการเสี่ยงโชคอิหยังค่ะ เพราะว่าบ่ซื้อเนาะค่ะ มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยบ่มีทางว่ามันสิได้จั่งใดเนาะค่ะ เฮาก็เลยยังบ่ได้ลอง บ่ได้ลองของจักเทื่อ ก็บ่ได้ลองแบบเสี่ยงโชคแล้วก็ลองขอนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ